สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะช่วงนี้พบกับดิฉันสวคนเยี่ยมต้นนะคะ วันนี้มาพบกันพร้อมกับสุขภาพดีๆที่นำมาฝากกันนะคะ และก็ทุกครั้งที่เราเจอกันแน่นอนนะคะ ก็จะนำสิ่งดีๆมาฝากกันด้วย วันนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยกันเรื่องของคนที่รักในสุขภาพ แล้วก็เรื่องของการออกกำลังกายด้วยนะคะ เชื่อแน่ว่าหลายท่านจะต้องมีวิธีการออกกำลังกายที่แตกต่างกันนะคะสำหรับท่านที่รักในสุขภาพนะคะ แต่ใครที่กำลังจะเริ่มดูแลสุขภาพกันวันนี้ถ้าดูแล้วมีประโยชน์อย่างแน่นอนค่ะ ถ้าพูดถึงเรื่องการออกกำลังกายหลายท่านก็จะมีวิธีการที่แตกต่างกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการวิ่ง การเดิน การแกว่งแขนหรืออะไรต่างๆที่แล้วแต่ท่านจะเลือกสรรกันนะคะ แต่วันนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของการออกกำลังกายที่หลาย ๆ ท่านจะต้องรู้จักแน่นอน นั่นก็คือการโยคะนั่นเองนะคะ และก็ยังมีความเชื่อที่หลาย ๆ คนนะคะมีการพูดคุยกันนั่นก็คือเรื่องของสุขภาพดีไม่มีขายถ้าอยากได้ต้องออกกำลังกายด้วยตัวเองค่ะ วันนี้เราจะมาเริ่มรักสุขภาพกันนะคะ โดยเฉพาะคุณสาวๆที่อยากจะมีรูปร่างสวยงาม เริ่มจากภายในถึงภายนอก เราจะไปเรียนรู้แล้วก็ทำความรู้จักเรื่องของการออกกำลังกายโยคะกันนะคะ อย่าลืมติดตามกันนะคะ เพราะว่าวันนี้มีประโยชน์จริงๆค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่เรียกได้ว่าเป็นชายแดนของตำบลกกโก แล้วก็เข้าเขตของตำบลบ้านกลับนะคะ เป็นคาบเกี่ยวที่กำลังจะพ้นจังหวัดลพบุรี แล้วก็เข้าสู่จังหวัดสระบุรีนั่นเอง เรียกได้ว่ามาแล้วไม่หลงแน่นอนนะคะ ส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยววันนี้ติดตามรับชมกันนะคะ ช่วงนี้เรามาถึงกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันดีกว่า ว่าวันนี้การโยคะง่ายหรือยาก หรือเป็นอะไรที่คุณอาจจะชอบก็ได้หลังจากจบรายการในวันนี้เข้าไปชมด้านในกันดีกว่าค่ะ ตอนนี้ทีมงานเราอยู่กันที่บ้านโยคะอาจารย์ตานะคะ เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับอาจารย์ตากันก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ขออนุญาต เพราะว่าเราจะรู้จักในนามของอาจารย์ตา เพราะฉะนั้นชื่อเล่นนามสกุลยังไง เดี๋ยวให้อาจารย์แนะนำทางการนิดนึงค่ะ
ค่ะอาจารย์ชื่ออินพรนะคะนามสกุลหมู่ลบค่ะ
ค่ะ หรือว่าหลายๆท่านจะรู้จักว่าอาจารย์ตานะคะ ซึ่ง คุณผู้ชมที่ชมอยู่อาจจะมีลูกศิษย์ของอาจารย์หลายท่านด้วย เพราะว่านอกจากท่านจะได้เปิดโรงเรียนสอนในเรื่องของโยคะแล้วเนี่ยนะคะ อาจารย์ก็ยังได้สอนในเรื่องของรายวิชาหลักๆของวิชาการด้วย ถูกไหมคะ
ค่ะใช่
ก็สอนอยู่ที่
พาณิชยการป่าหวายค่ะพาณิชย์ป่าหวายค่ะ
ป่าหวายป่าหวายด้วยนะคะก็จะมีลูกศิษย์กันอยู่นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันค่ะ วันนี้เราจะมารู้จักการออกกำลังกายด้วยวิธีการโยคะ ซึ่ง หนูได้ยินคำนี้มานานมากแล้วค่ะอาจารย์ มีมากว่ากี่ปีแล้วคะสำหรับการโยคะ
ค่ะ โอ้เรียกว่านานมาก
50
นาน เป็นร้อยปีค่ะเป็นร้อยปี
เป็น 100ปี แต่ว่า ก็จะมีเป็นบางช่วงที่อาจจะมีกระแสมาบ้าง
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ แล้วก็พอบางช่วงก็จะมีวิธีการออกกำลังกายแบบอื่นที่ลืมๆกันไปบ้างอะไรบ้าง แต่ถึงอย่างไรก็ตามโยคะก็ยังคงมีอยู่
ใช่ค่ะ ค่ะ
ปัจจุบันด้วย
ใช่เพราะจริงๆแล้วโยคะเนี่ยนะคะเป็นการยืดเหยียดเส้นเอ็นซึ่งปกติในการใช้ชีวิตของพวกเราอะ
ค่ะ
เราจะนั่งนานๆยืนนานๆหรือแม้กระทั่งขับรถนานๆอย่างเงี้ยเส้นมันก็จะยึดนะคะโดยที่เราลืมผ่อนคลาย
จ้ะ ค่ะ อืม
มันก็จะทำให้เราเกิดอาการต่างๆแม้กระทั่งตัวอาจารย์ที่ไปเรียนมานะคะเนื่องจาก
ค่ะ
ซีกด้านขวาเนี่ยเริ่มไม่ค่อยมีแรงนะคะ
อ๋อนี่คือที่มาของการเปิด
ใช่ค่ะของการที่ไปเรียนโยคะแล้ว
บ้าน อืม
ตัวเองหาย
ค่ะ
ก็เลยคิดว่าจะถ่ายทอดให้คนอื่นบางครั้งก็จะไปสอนเป็นการกุศลตามวัดตามสถานที่ต่างๆโดยที่ไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายนะคะ
ค่ะ อ๋อเรียกได้ว่าเริ่มต้นโยคะนี่เริ่มต้นจากตัวอาจารย์เอง
ใช่ค่ะ
ที่มีปัญหาในเรื่องของสุขภาพ
ใช่ค่ะ
แล้วเราก็ได้ผลลัพธ์มาทางด้านของการเรียนโยคะ
ใช่ค่ะทำให้เรากลับมามีชีวิตปกติได้อีกครั้งหนึ่ง
อืม หลังจากนั้นจนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังมีการสอนในเรื่องของโยคะเพื่อเป็นการเขาเรียกอะไรเป็นการทำบุญ
ก็ ค่ะ ค่ะเป็นทั้งวิทยาทานแล้วก็มีที่สอนเป็นที่บ้านเป็นคลาสค่ะเป็นคอร์สโยคะสำหรับผู้รักสุขภาพ
บอกบุญให้ ค่ะ เปิดมานานหรือยังคะอาจารย์
เปิดมาประมาณเกือบ5ปีแล้วค่ะ
เกือบ 5ปีแล้วก็
ใช่เปิดตอนแรกที่โกโก
โกโก้ค่ะ
ค่ะแล้วก็เขยิบมาอีกนิดหนึ่งมาอยู่ทุ่งกว้างๆเพื่อจะได้มีอากาศสบายๆ
คือเข้ามาที่บ้านโยคะอาจารย์ตาแล้วนะคะผู้ชม เข้ามาแล้วถ้าไม่ได้สังเกตป้ายจะไม่ทราบเลยค่ะ พูดกันตรงๆ นึกว่า มีเป็นปลูกสวนพืชนา สวนผสมทั่วไปถูกไหมคะเพราะว่าตั้งแต่รั้วประตูเข้ามานะคะบรรยากาศร่มรื่นด้วยแบบว่าต้นไม้หลากหลายชนิดมากๆเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
จนมาถึงจะเห็นเรือนโมกศักดิ์
ค่ะ ค่ะ
ที่เป็นการเรียนโยคะด้วยนะคะก็เรียกได้ว่า
ใช่ค่ะ
เราจะได้ทั้งในส่วนของบรรยากาศทางด้านจิตใจด้วย
ใช่ค่ะเพราะ
บรรยากาศโดยรอบ
ว่านอกจากเราจะดูแลร่างกายแล้วเราต้องดูแลจิตใจค่ะ
ค่ะ
เหมือนกับป้ายที่เมื่อต้นรายการว่าลดการปรุงแต่งจิตถ้าเราลดการปรุงแต่งจิตชีวิตเราจะ
ค่ะ
เงียบเรียบง่ายขึ้นมากค่ะ
แล้ว5ปีที่ผ่านมาเป็นไงบ้างคะมี การตอบรับจากผู้ที่สนใจเรื่องของสุขภาพมากน้อยแค่ไหนคะ
อืม จะบอกว่าคนมาเรียนเยอะที่สุดคือหมอค่ะ
คุณหมอ
หมอลพบุรีเนี่ยค่ะหมอลพบุรีสระบุรีพระพุทธบาทมาเรียนเยอะที่สุด
อ๋อ
นะคะก็จะเป็นแล้วตองรองมาก็จะเป็นพวกพยาบาลนะคะแล้วก็มีทหาร
เนี่ยแล้วก็มีการบอกต่อกัน
ใช่ค่ะจะเป็นบอกต่อค่ะจะเป็นบอกต่อส่วนมากจะเป็นอย่างนั้น
อืม การโยคะได้อะไร กับสุขภาพมากกว่าการออกกำลังกายประเภทอื่นนะคะอาจารย์
เออจริงๆโยคะไม่ใช่การออกกำลังกายเสียโดยตรงทีเดียวนะคะแต่มันเป็นการยืดเหยียดเส้นเอ็นที่อยู่ภายในเขาบอกว่าฝึกโยคะแล้วโรคนู้นหายโรคนี้หายจริงๆแล้วมันเป็นการล้างหลอดเลือดหลอดน้ำเหลืองนะคะซึ่งอยู่ภายในการเกร็งเวลาเราเกร็งเนี่ยนะคะร่างกายหยุดการเคลื่อนไหวเนี่ยมันจะทำให้เส้นเลือดเส้นน้ำเหลืองเราหยุด
ค่ะ ค่ะ
มันจะเหมือนเราหักสายยางอะค่ะเพราะฉะนั้นมันจะอั้นอยู่
อืม
แต่ว่าร่างกายเรามีความพิเศษคือมันจะมีอุณหภูมิ
ค่ะ
พอเวลาที่เราคลายออกมันก็จะวิ่งล้างหลอดเลือดหลอดน้ำเหลืองพร้อมกับอุณหภูมิก็จะไปล้างไขมันในเส้นเลือดทำให้เส้นเลือดยืดหยุ่นทำงานได้อายุการใช้งานของมันก็จะนาน
อันนี้เป็นความรู้จริงๆนะคะเพราะว่าหลายท่านที่มาเรียนโยคะเนี่ยอาจจะไม่ทราบเรื่องวิชาการแบบนี้
มันจะเป็นลักษณะนั้น ค่ะ
<chuckles> กลุ่มเป้าหมายที่นี่ก็เลยจะต้องเป็นเพศคุณหมอ
ค่ะ
พยาบาลที่มีความรู้พื้นฐานในเรื่องของระบบร่างกายภายในด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ อ ย่างคุณหมอลพบุรีเนี่ยนะคะจะมีอยู่คนคุณหมอผ่าตัด20กว่าเองนะคะ
ค่ะ
มาเรียนครั้งแรกก็จะเป็นตะคริวอยู่เกือบครึ่งชั่วโมง คือจะยืนผ่าตัดนานมากอย่างเงี้ยค่ะก็พอมาได้มาเรียนก็ทุกวันนี้ก็ดีขึ้นค่ะ
อ๋อ ค่ะๆๆ ก็คือเรียนแล้วเนี่ยสามารถนำกลับไปปฏิบัติที่บ้านได้เลย
เอาไปใช้ ใช่ค่ะ
อาจารย์ตาบอกว่ามาหาอาจารย์ครั้งเดียวพอค่ะ
ลูกศิษย์ก็บอกอย่างนั้นนะคะ
ไม่ต้องมาบ่อยๆค่ะใช่ไหมคะ
ลูกศิษย์ก็จะบอกอย่างนั้นนะคะแม้กระทั่งลงเฟซหรืออะไรจะบอกว่าเรียนโยคะบ้านจันตาเรียนครั้งเดียวแล้วใช้ได้ตลอดชีพ
ก็คือไม่ต้องกลับมาอีกเลย
ไม่ต้องกลับมาค่ะ
นอกจากจะมาเที่ยวมาหากันอะไรประมาณนี้
ใช่ค่ะไม่อยากให้ติดโรงเรียนไม่อยากให้ติดครูอยากให้เอาไปใช้ในชีวิตได้จริง
อ๋อพูดแบบนี้แล้วอยากจะเห็นภาพแล้วนะคะเพราะว่าด้านในเรือนโมกษะของอาจารย์ตา
ๆได้ค่ะ ค่ะ
จัดเตรียมทั้งพรีเซนเตอร์ของเราวันนี้จะเป็นใครที่หน้าตาคุ้นหน้าคุ้นตาแต่ว่าโดยปกติจะเป็นสาวๆนะคะที่ดูแลสุขภาพวันนี้พรีเซนเตอร์ของเราจะเป็นหนุ่มๆอยู่ด้านในเราจะไปอะไรนะคะดัดยืดอะไรนะคะที่อาจารย์
เกร็งคลายกล้ามเนื้อค่ะ
เกร็งคลาย
กล้ามเนื้อและเส้นเอ็นค่ะ
กล้ามเนื้อและเส้นเอ็น
ค่ะ
ด้านในเดี๋ยวเราไปดูวิธีการโยคะต่างๆคุณผู้ชมที่ชมอยู่ในวันนี้นะคะถ้าหากว่าได้ชมแล้วเนี่ยถ้าเดินทางมาไม่สะดวก
ค่ะ
ได้วิชากลับไปบ้านได้เลย
ได้ค่ะ
ถูกไหมคะ
ค่ะแม้กระ
แต่ถ้าอยากได้เพิ่มเติมมาที่นี่ต่อ
ทั่งติดตามในเฟซก็จะมีวิชาการให้เรื่อยๆรวมกระทั่งของวานอนนิวด้วยนะคะนะคะ
ค่ะ ใช่เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกันในช่วงท้ายๆด้วยเดี๋ยวตอนนี้
ได้ค่ะ
เราไปดูวิธีการโยคะกันดีกว่าค่ะ คุณผู้ชมคะหลังจากที่เราได้ทราบภาพรวมของโยคะกันแล้วนะคะตอนนี้เดี๋ยวเราเข้ามาด้านในเรือนกันที่ทำการเรียนการสอนที่ บ้านโยคะอาจารย์ตานะคะซึ่งสถานที่ตรงนี้โอ้โห ปรับปรุงมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่แรกที่เปิดสอนจนถึงปัจจุบันก็ยังมีการปรับปรุงอยู่
ค่ะ ค่ะ
เพื่อคุณผู้ชมสังเกตนะคะว่าจะเน้นโปร่งโล่งสบาย แล้วก็อนาคตกำลังจะมีห้องแอร์ด้วย
ใช่ค่ะ
นะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยหนูว่า พัดลมจะดีกว่าไหมคะ
จริงๆห้องนี้จะเป็นห้องพัดลมนะคะโปร่งๆแล้วเสร็จแล้ว
ถัดไปถึงจะแอร์
ค่ะไม่จะมีบางผู้เรียนบางคนนะคะไม่สามารถที่อยู่ในอุณหภูมิแบบนี้ได้จะทำให้เขารู้สึกอึดอัดกับผู้สูงอายุค่ะก็เราก็เลยปรับอุณหภูมิให้เป็นลักษณะอย่างนั้นมีแอร์เข้ามา
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อ๋อ ก็จะมี เครื่องปรับอากาศเข้ามาด้วยนะคะ
ใช่แต่ปกติเราจะเรียนอย่างนี้ค่ะเพราะว่าอากาศบ้านเราบริสุทธิ์เราโปร่ง
มันก็จะเป็นแบบว่าโปร่งๆโล่งๆเปิดหน้าต่างเพื่อรับ
ค่ะ
ออกซิเจนให้เต็มที่นะคะโดยเฉพาะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเราต้อง
วันนี้ที่เรามาบันทึกเทปกันอากาศค่อนข้างดีนะคะก็คือแดดร่มลมตกดีมากๆตอนนี้พรีเซนเตอร์ของเรานอนท่าศพแล้ว <laughs> เรามาด้านในนะคะเพื่อที่จะได้มาเรียนรู้กันวันนี้อาจารย์ตายินดีที่จะถ่ายทอดในเรื่องของความรู้เบื้องต้น
ค่ะ ท่าโสวาสนะหรือท่าศพค่ะ ค่ะ
ในชีวิตประจำวันที่ท่านชมแล้วเนี่ยนำกลับไปใช้ไปปฏิบัติเองได้ด้วยน้องๆสองคนสวัสดีครับน้องเจ
ใช่ค่ะ
น้องไทเกอร์น้องฝึกงานจากทีมงานวานอนนะคะไปไหนก็คงจะคุ้นหน้าสองคนนี้ดีวันนี้น้องมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้เราตอนนี้นอนท่าอะไรคะอาจารย์
ตอนนี้อยู่ในท่าสวาสนะนะคะหรือว่าเราเรียกว่าท่าศพแต่ท่าศพ
ค่ะ
สโลแกนของท่าศพนะคะคือนิ่ง
นิ่ง
สบาย
สบาย
ไม่ใช้แรงใดๆทั้งสิ้น แต่มีสติรู้
เขาบอกว่าท่านี้ยากที่สุด
จริงค่ะท่านี้เป็นท่าที่ยากที่สุดเพราะว่าเราจะต้องปล่อยวางทุกอย่างร่างกายเราไม่เกร็งใดๆส่วนใดๆเลยแล้ววางร่างกายอยู่บนพื้น
มีการกำหนดลมหายใจอะไรด้วยไหมคะ
เราไม่ต้อง โยคะจริงๆแล้วเรามัวแต่พะวงกับลมหายใจนะคะมันทำให้เราสับสนจริงๆถ้าลองเรียนรู้ร่างกายเราจริงๆเนี่ยมันจะเป็นอัตโนมัติ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
พอเวลาที่เรายกแขนขึ้นลมหายใจมันจะเข้าโดยปกติ
เราไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องกำหนดลมหายใจเข้าออกพุงต้องแฟบพุงต้องป่องอะไรอย่างเงี้ย
ถ้า การที่พุงแฟบพุงป่องเนี่ยมันก็เป็นหายใจอีกอย่างหนึ่งมันจะมีวิธีเรียนวิธีการหายใจหลายๆอย่างนะคะคือเรียกว่าลมปราณอันนั้นนะคะแต่อันเนี้ยที่เราไม่ไป
ค่ะ อ๋อจ้ะ ค่ะ
เอาจิตไปอยู่กับลมหายใจมันจะทำให้การฝึกของเราเนี่ยยากขึ้น
ค่ะค่ะ เหมือนกับจะมีการกังวลแล้วก็จะเกิดอาการเกร็งกล้ามเนื้อด้วยอะไรด้วย
ใช่ค่ะ เลยไม่รู้ว่าจะต้องหายใจหรือจะต้องทำท่ามันจะเป็นอย่างนั้น
<laughs> ตอนนี้หายใจอยู่ไหมคะ หายใจอยู่นะหายใจอยู่นะหายใจอยู่นะทางอาจารย์บอกว่าอยากให้เห็นพรีเซนเตอร์ใน2ลักษณะ ถูกไหมคะว่าน้องทั้งสองคนนี่ก็สามารถที่จะโยคะได้โดยหุ่นไม่ใช่อุปสรรค
ค่ะ ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่อุปสรรค
มีคนเรียนที่บ้านน้ำหนักเยอะสุดคือ100กว่าโลค่ะ
<gasps> อ๋อ
นะคะแล้วเด็กสุดก็คือ5ขวบ
จ้ะเอาละค่ะ
มากสุดก็78ค่ะ
โอ้มีหลายกลุ่มมากๆเลยวันนี้เราจะมาเรียนกันวิธีแบบง่ายๆเลยค่ะพี่ตา
ค่ะ ค่ะเอาแค่บิดซ้ายบิดขวาตอนที่ตื่นเช้านะคะมีโอกาสได้ยืดเส้น
สมมุติว่าตอนนี้น้องๆนอนกลางคืน
ค่ะแล้วตื่นมาตอนเช้า
ตื่นเช้ามายังไงดีคะ
แขนชิดขาชิดค่ะ
อาจารย์ไล่เลยค่ะเดี๋ยวหนูถือไมค์
ตั้ง เข่าข้าง ตั้งเข่าข้างนี้ขึ้นค่ะ นะคะเสร็จแล้วบิดตัวไปข้างนู้นค่ะตะแคงตัวมาข้างนี้ค่ะตะแคงตัวมาค่ะตะแคงมาค่ะ
ตะแค ง อันนี้นี่เป็นท่าที่แบบเราตื่นเช้ามานะคุณผู้ชม
ตะแคง ใช่ค่ะ
ทำแค่นี้เอง
แล้วก็เอาเข่าโทษนะคะเอาเข่าเถิบไป
ยังไม่ต้องลุกจากที่นอน
เอาเข่าขานี้ตรงค่ะ
<laughs> เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์พรีเซนเตอร์
ขานี้ตรงขานี้ตรงขานี้ตรงขานี้ไปวางที่พื้น
โอ้โห
แล้วเอามือนู้นค่ะมือบน มือละจับแตะเข่าไว้ถึงนะคะ ขานี้ตรงค่ะเท่าที่ได้นะคะ
ท่ายากนะคะเนี่ย
แล้วเอาหัววางพื้นสบายๆค่ะ นะคะเสร็จแล้วงอข้อศอกค่ะแล้วค่อยๆเปิดหน้าเปิดตัวมานี่เอาหน้าหันมาค่ะ ดัดก๊อกหนึ่งก๊อกแล้วนะคะ
ได้หนึ่งก๊อกแล้วค่ะน้องไทเกอร์ดังกรักเลยค่ะ
แล้วหันหน้าไปทางนู้นค่ะ ตึงไหมคะ
เป็นไงครับเป็นไงครับ
ตึงมากครับ
ตึงมากครับเดี๋ยวอาจารย์ตา เอาคือถ้าหากว่าคนที่แบบยังไม่เคยเริ่มเนี่ยอย่างน้องสองคนเริ่มต้นเลยเนี่ยจะมีผลอะไรกับ
เนี่ยค่ะ ค่ะ
เส้น เอ็นเขาไหมคะกล้ามเนื้อ
คือ จริงๆเนี่ยเราอยากให้ทำเท่าที่ร่างกายรับไหวนะคะแค่รู้สึกตึง
อ๋อตอนนี้คลายก่อนได้ไหมคะ
ตึงแล้วเจ็บไหมคะไม่เจ็บค่ะ
ไม่เจ็บครับเสียงฟัง
เพราะว่าจริงๆแล้วความตึงที่เราเข้าสู่ท่าเนี่ยคือสิ่งที่ถูกแล้วล่ะค่ะแต่ว่าทำเท่าที่ทำได้อย่าฝืน
อื ม
แล้วเราให้ความตึงเนี้ยคลายเส้นคือจะหย่อนค่ะ
อื
ถ้าเราฝืนจะมีการบาดเจ็บนะคะ
ม บิด บิดไปแล้วก็มือให้ถึงอ่ะคลายก่อนไหมคะคลายก่อนค่ะน้องๆคลายก่อน
ค่ะ ค่อยๆกลับมาอยู่ที่ท่านอนตรงค่ะ
เป็นไง แล้วอีกทำต้องทำสลับซ้ายขวาอย่างนี้ไหมคะ
ใช่ค่ะทำข้างหนึ่งก็ต้องทำข้างหนึ่งเพราะว่าเส้นหลังจะวิ่งผ่านมาอีกข้างหนึ่งเพราะฉะนั้นเราต้องทำอีกข้างหนึ่งเพื่อจะวิ่งกลับไปอีกข้างหนึ่ง
อื
เราจะได้ balance กันค่ะ
ม
พร้อมแล้วอีกข้างหนึ่งค่ะ
อ่ะอีกข้างหนึ่งครับอีกข้างหนึ่งตะแคง
ข้างหนึ่ง แทงไป แล้วก็เอามือจับไว้เอาเข่าวางพื้นค่ะเข่าวางพื้นเอามือจับแล้วค่อยๆเปิดไปข้างนู้นค่ะค่อยๆเปิดไป ใจเย็นๆ
<laughs> นี่แบบพากันมาแบบว่าจะบอกว่าหลอกล่อก็ยังไงอยู่นะคะเพราะ
โอเคค่ะหันหน้าไปข้างนู้นค่ะ
ท่านี้ ท่านี้สุขภาพเราได้อะไรคะ
อันนี้เราจะได้ยืดเส้นหลังนะคะบิดเส้นหลังแล้วก็ช่วยหมอนรองกระดูกนะคะให้มันมีการได้พอเราบิดซ้ายข้างขวาเขาก็ข้างขวาจะฟูพอบิดขวาข้างซ้ายก็จะฟูก็จะช่วยหมอนรองกระดูกหมอนรองกระดูกที่อยู่ระหว่างกระดูกเราอะค่ะ
อืม ค่ะ อื ม ค่ะ
เนี่ยมันเหมือนจะเป็นยางอะค่ะเพราะฉะนั้นเราต้องมีโอกาสบิดซ้ายบิดขวามั่งเพื่อให้มันทำงานได้อยู่เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่มันเสื่อมเราบิดตัวนิดเดียวมันจะกลายเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นเพราะฉะนั้นมีโอกาสเช้าบิดสักนิดนึงนะคะ
อ๋อ ค่ะ อืม ปล่อยค่ะกับอันนี้
โอเคค่ะ
ต้องท่าค้างไว้ประมาณกี่
ค้างเท่าที่เรามีความรู้สึกค้างสักพักหนึ่งจะรู้สึกว่าคลายถูกไหมคะจะไม่ตึงเท่าตอนแรกที่เข้าถูกไหมคะนั่นแหละค่ะตรงนั้นแหละเป็นตัวบอกเราว่าควรจะพอ
อืม แล้วต้องทำกี่สลับซ้ายขวากี่รอบ
ครั้งเดียวค่ะครั้งเดียวแต่ว่า
อ๋อซ้ายรอบหนึ่งขวารอบหนึ่งเสร็จแล้วก็ตื่นขึ้นมาอย่างสดใส
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะเป็นการบิดขี้เกียจของเรานะคะเป็นการบิดขี้เกียจ
อ๋อ <laughs> นี่คือวิธีการบิดขี้เกียจ
ใช่ค่ะ เราจะได้สุขภาพ พร้อมที่จะนะคะได้ยืดหยุ่นร่างกาย
อืม
ตอนนี้อยากจะฝากเซตของการตื่นนอนให้นะคะตื่นนอนเราจะลุกปกติเราลุกเราจะลุกเลยนะคะแต่เราจะลุกด้วย
ค่ะ
4-5 ท่านะคะเป็น
อันนี้จะเป็นการลุกจากที่นอน
ใช่ค่ะลุกจากที่นอนนะคะ
โอ้สุดยอดจริงๆใกล้ตัวมากจริงๆค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ โอเคเริ่ม
แต่จริงๆอยากจะให้อาจารย์เป็นพรีเซนเตอร์สอนด้วยเหมือนกันนะคะเนี่ย ยังไงดีคะหรืออาจารย์ได้ทำตามไหม
รวมทั้งท่าบิดเมื่อกี้นี่ด้วย
ได้ค่ะ เราจะมาดู อาจารย์นะคะเห็นค่ะเห็นค่ะเดี๋ยวน้องๆนอนพักไปก่อนนะนอนพักกันไปก่อนเดี๋ยวจะคลายเส้นกันไม่ดี อันนี้จะเป็นท่า